เสียงลมคำราม ฟ้าครามพลันมืดมัว หัวใจสั่นระรัว ฉันกลัวอะไร ทะเลจริง หรือเพียงจะวัดใจใคร เหมือนคำขู่ท้าทาย ให้ยอมจำนน พายุ ทางโถมอยู่ในใจ จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม หัวใจคำราม
ทางเท้าด้านนอกดี
ฟ้าครามไม่สร้างใคร ทะเลจะสร้างคน ด้วยอันตราย พายุ ทางโถม สักเพียงไหน จะไม่ยอมแพ้คำขู่ เรียนรู้ และสู้ไป จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ ใจยังคงมองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีครามความหวังนั้นนำทางฉันใช่หรือไม่ คำตอบอยู่กลางคลื่นลมชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป
เออเยี่ยม ดี ดี
จะออกไปแต่ขอบฟ้า
ไอ้นี่หัวไวเว้ย
สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป ตรงเส้นขอบฟ้าสีครามความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่สักเปลี่ยนไปคำตอบอยู่กลางคลื่นล
ถึงแล้วยิงเลย
มชีวิตแม้ต้องล้มลงตรงไหน
ยิงโกเลย โอเค หนุ่มมา
แต่ฉันก็ยังยืนยันที่จะไป ความหวังยังนำทางฉันใช่หรือไม่ ชีวิตมันยังยืนยันที่จะ ที่จะ
เออ ดี
เลย บอลมา
โยก
ขาวด้านข้างเออ
ดี
ยิงครับดีถูกแล้ว ปึ๊บนี่ถูกแล้ว
speed เร็วๆตรงนี้ speed เลย ดี speed
จะออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป
เออดี